ความยากลำบากอย่างไม่หยุดหย่อน ตอนแรกๆ ชมพู่ร้องไห้โยและนอนหลับยากทำให้บางครั้งลุงชัยต้องอดหลับอดนอนทั้งคืนเพื่อปลอบโยนช่วงเวลาเหล่านั้นลุงชัยเหนื่อยและแทบขาดใจ แต่แกก็บอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็ง เพื่อให้ชมพู่มีชีวิตที่ดีขึ้นแกสอนให้ชมพู่ดูแลตัวเองเคารพสิ่งรอบตัวและทำงานหนักถึงอย่างนั้นบางครั้งความยากลำบากก็เกินกำลังทำให้ลุงชัยรู้สึกสิ้นหวังครั้งหนึ่งตอนที่ชมพู่ป่วยหนักแกไม่มีเงินพอที่จะพาไปหักหามคืนนั้น ทั้งคืนแกทำได้เพียงดูแลชมพู่ด้วยความกังวลใจแต่ทำอะไรไม่ได้มากแกไม่กล้าหลักเพราะกลัวว่าจะผล หาสัญญาณอะไรบางอย่างที่อาจทำให้ชมพู่ไปไม่ถึงเช้าเมื่อชมพู่เริ่มไข้ลดลงและกินโจ๊กได้บ้างลุงชันยอก็ถอนหายใจด้วยความละโลงอกแต่ตอนนั้นแกก็รู้สึกได้ถึงสิ่งหนึ่งชีวิตตอนนั้นเปล่าบางและแกต้องพยายามมากขึ้นเป็นเท่าตัวเพื่อปกป้องเด็กคนนี้เมื่อชมพู่เริ่มเข้าเรียนชั้นอนุบาลลุงชัยก็ดีใจเป็นที่สุดนั่นเป็นครั้งแรกที่แกเห็นเด็กน้อยก้าวว่าออกจากกระท่อมหลังเล็กๆไปสู่โลกที่นักกว้างใหญ่ขึ้นเต็มไปด้วยเพื่อนฝูงและโอกาสใหม่ๆ แต่ถึงแม้ชมพู่จะเข้ากับเพื่อนๆได้แต่เธอก็หนีไม่พ้นสายตาที่อยากรู้อยากเห็นและคำซุบซิบนินทาเพร หาความยากจนของเธอชมพู่คุ้นเคยกับการไม่มีของเล่นสวยๆเหมือนเพื่อนๆไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆ แต่นั่นไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกดักค่าอย่างไรก็ตามเพื่อนนักเรียนบางคนเริ่มล้อเลียนชมพู่เพราะเธอมักจะใส่เสื้อผ้าเก่าๆสีซีดพวกเขาไม่เข้าใจว่าชมพู่ไม่มีทางเลือกได้แต่หัวเราะพยอทำให้ชมพู่รู้สึกโดดเดี่ยวช่วงเวลาพักกลางวันชมพู่นั่งอยู่คนเดียวมองเพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกสนานหัวใจของเธอหนักถึงทุกวันเมื่อกลับจากโรงเรียนชมพู่จะเล่าให้ลุงชัยฟังถึงเรื่องที่ถูกเพื่อนๆล้อบางครั้งเธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจลุงชัยแม้จะไม่รัก หูว่าจะปลอบใจเธออย่างไรแต่ก็คอยเตือนชมพู่เสมอว่าลูกต้องเข้มแข็งนักเพราะชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไปแต่ความยากลำบากเหล่านั้นจะทำให้ลูกแข็งแกร่งขึ้นแกรู้วันหนึ่งชมพู่จะเข้าใจคุณค่าของความอดทนและความพยายามและเธอจะไม่ยอมให้คำพูดร้ายมาทำลายเธอได้ชมพู่ค่อยๆค่อยเติบโตขึ้นและเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้ยุติธรรมเสมอไปและคนเราจะต้องเผชิญกับความท้าทายแอต่อสิ่งที่สำคัญคือวิธีที่เราตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้น นั่นคือบทเรียนที่ลุงชัยสอนเธอตั้งแต่ยังเด็กและเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ชมพู่จะนำติดตัวไปตลอดการเดินทาง ของชีวิตเวลาผ่านไปลุงชัยไม่ได้เป็นเพียงแค่พ่อบุญธรรมแต่ยังเป็นครูสอนชีวิต ให้กับชมพู่แก่สอนชมพู่ว่าความเมตตาและความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดที่คนคนหนึ่งพึงมีแม้จะยากจนแต่แกก็ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยหัวใจที่เปิดกว้างไม่เคยคิดแต่เล็กคิดน้อยทุกคืนหลังจากกลับจากหาปลาและดูแลชมพู่แล้วลุงชัยจะใช้เวลาสอนบทเรียนเกี่ยวกับความเมตตาให้กับเธอแกจะพูดว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ของเราได้แต่เราเลือกได้ว่าจะปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไรอย่าให้ความมายากจนมาทำลายศักดิ์ศรีของเราจงใช้ชีวิตให้ดีและทำในสิ่ง ที่ถูกต้องไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนชมพู่ชื่นชมลุงชัยเสมอในความอดทนและความรักอันไร้ขอบเขตที่แกมอบให้เธอเธอรู้ว่าถึงแม้ลุงชัยจะไม่ร่ำรวยเงินทองแต่แกก็ร่ำรวยด้วยความรักและความเมตตาบทเรียนของแกไม่เพียงแต่ช่วยให้ชมพู่เป็นคนที่เข้มแข็งเท่านั้นแต่ยังช่วยให้เธอตระหนักว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากทรัพย์สินเงินทองเท่านั้นแต่ยังมาจากการใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรมและยึดมั่นในคุณค่าความเป็นมนุษย์แม้ว่าบางครั้งชมพู่จะรู้สึกท้อแท้กับความยากลำบาก และความโหดร้ายของชีวิตแต่ทุกครั้งที่นึกถึงคำสอนของลุงชัยเธอก็รู้สึกมีกำลังใจที่จะก้าวต่อไปเธอรู้ว่าลุงชัยคือคนเด่นอยู่ที่เชื่อมั่นในตัวเธอเสมอแม้ว่าคนรอบข้างจะไม่ค่อยเชื่อก็ตามดังนั้นชมพู่จึงเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆมั่นคงขึ้นเมื่อเผชิญกับคลื่นลมของชีวิตและลุงชัยก็ยังคังงออยู่เคียงข้างเธออย่างเงียบๆเหมือนพ่อเหมือนเพอื่นร่วมทางที่ไม่เคยทอดทิ้งแม้จะเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจากลุงชัยแต่ชีวิตของชมพู่ก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเมื่อเธอขึ้นชั้นมัธยมต้นครอบครัวก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์แรงครั้งหนึ่งขณะที่กำลังหาปลาอยู่ในแม่น้ำลุงชัยเกิดลื่นล้ม และต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลโร คอข้ออักเสบเรื้อรังของลุงชัยกำเริบอย่างรุนแรงชมพู่กังวลใจอย่างที่สุดเธอไม่เคยคิดว่าจะต้องเห็นลุงชัยทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดเช่นนี้ตลอดวันที่ลุงชัยนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลชมพู่คอยดูแลแกอย่างใกล้ชิดทุกครั้งที่ลุงชัยตื่นเธอจะนั่งอยู่ข้างๆจับมือแกคอยเตือนให้แกกินยากินข้าวต้มคุณตาขนูจะไม่ทิ้งคุณตาไปไหนหนูจะดูแลคุณตาตลอดไปชมพู่พูดทั้งน้ำตาลุงชัยยิ้มอย่างอ่อนแรงลูบหัวชมพู่อย่างอ่อนโยนแค่นี้ก็พอแล้วลูกตาขอแค่ให้ลูกแข็งแรงประสบความสำเร็จตาถึงจะมีความสุขในที่สุดลุงชัยก็ค่อยๆฟื้นตัวแต่สุขภาพ หาพักของแกก็ไม่เหมือนเดิมอย่างไรก็ตามแกยังคงรักษาจิตใจที่เข้มแข็งและยังคงอยู่เคียงข้างชมพักอู้บนเส้นทางแห่งการเติบโตชมพู่รู้ว่าไม่ว่าจะอย่างไรเธอก็จะไม่มีวันทอดทิ้งแกบทเรียนเกี่ยวกับความรักและความอดทนที่ลุงชัยได้สอนให้ชมพู่จะติดตัวเธอไปตลอดชีวิตชมพู่หลังจากได้รับการเลี้ยงดูด้วยความรักอันไร้ขอบเขตของลุงชัยก็เติบโตเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งแม้ชีวิตจะยากลำบากแต่ด้วยบทเรียนเรื่องความอดทนและความขยันหมั่น เพียรจากลุงชัยชมพู่จึงกลายเป็นนักเรียนที่โดดเด่นในชั้นเรียนเธอไม่เพียงแต่เรียนเก่งเท่านั้น แต่ยังเข้ากับเพื่อนๆได้ดีและเป็นที่รักของเพื่อนๆอีกด้วย อย่างไรก็ตามชมพู่ยังคงรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไปในชีวิตเธอรู้ว่าถึงแม้จะประสบความสำเร็จในการเรียนแต่เธอก็เป็นเพียงเด็กที่เติบโตมาในความยากจนไม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนเพื่อนคนอื่นๆยิ่งโตขึ้นชมพู่ก็ยิ่งตระหนักถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ที่ลุงชัยมอบให้แก่เธอแก่ไม่เพียงแต่เลี้ยงดูเธอเท่านั้นแต่ยังเป็นคนที่สอนให้เธอเข้าใจว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ด้วยเงินแต่คือความสงบในจิตใจและความรักที่เรามอบให้แก่ผู้อื่นเมื่อชมพู่เรียนจบชั้นมัธยมปลายเธอตัดสินใจสอบเข้ามหาวิทยาลัยใหญ่ในกรุงเทพแม้จะ เพราะรู้ว่าค่าใช้จ่ายในการเรียนสูงมาก แอต่อชมพู่ก็ไม่ยอมแพ้เธอรู้ว่าว่าถ้าไม่พยายามเธอก็จะไม่สามารถช่วยให้ลุงชัยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ชีวิตที่แกสมควรได้รับหลังจากความยากลำบากหลายปีเธอตั้งใจแน่วแน่ที่จะเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดเพื่อคว้าโอกาสในการเข้ามหาวิทยาลัยชมพู่โชคดีที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้และได้รับทุนการ ศึกษาเนื่องจากผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามเพื่อที่จะใช้ชีวิตในกรุงเทพ และจ่ายค่าครองชีพต่างๆชมพู่ต้องทำงานพิเศษหลายอย่างเธอเป็นนักครูสอนพิเศษ ให้กับเด็กเล็กๆขายของออนไลน์หรือแม้กระทั่งเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารในช่วงสุดสัปดาห์แม้งานจะหนักแต่ชมพู่ก็ไม่เคยบ่นเพราะเธอรู้ว่าทุกอย่างหือทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้าล้วนเป็นส่วนหักหนึ่งของการเดินทางเพื่อตอบแทนบุญคุณลุงชัยลุงชัยแม้สุขภาพจะอ่อนแอลงแต่ก็ยังคงให้กำลังใจชมพู่เสมอลูกจงตั้งใจเรียนให้ดีแล้วสักวันหนึ่งลูกจะสามารถช่วยตาได้ชีวิตมันยา ลำบากแต่ตราบใดที่ลูกไม่ยอมแพ้ตาเชื่อว่าลูกจะประสบความสำเร็จชมพู่โตแล้วแต่ในสายตาของลุงชัยเธอยังคงเป็นเด็กน้อยที่แกรักลุงชัยไม่เคยเรียกร้องให้ชมพู่ตอบแทนแต่ชมพู่รู้ว่าถ้าทำได้เธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้แกได้อยู่อย่างสบายในบั้นปลายชีวิตแม้ว่าชมพู่จะได้รับทุนการศึกษาและทำงานหลายอย่างเพื่อหาเลี้ยงชีพแต่ชีวิตในกรุงเทพก็ไม่ใช่ไหนเรื่องง่ายเธอต้องเผชิญกับความท้ายใหม่ๆไม่เพียงแต่เรื่องการเรียนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ความเหงาและความรู้สึกขาดแคลนในยามว่างชมพู่คิดถึงลุงชัยจนน้ำตาไหล และเธอส่งจดหมายรูปถ่ายและของขวัญเล็กๆน้อยๆกลับไปให้แกเสมอเพื่อให้แกรู้ว่าเธอยังคงห่วงใยยังคงคิดถึงแกแม้จะอยู่ไกลกันบางครั้งเมื่อไม่มีเงินพอที่จะกินข้าวชมพู่จะนั่งอยู่ในหอพักมองออกไปนอกหน้าต่างนึกถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากหากที่เธอเคยผ่านมากับลุงชัยเธอนึกถึงมื้ออาหารที่เรียบง่ายวันที่ฝนตกหนักทั้งสองคนต้องกดตัวอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆแต่ตอนนี้ชมพู่รู้ว่าเธอไม่สามารถย้อนกลับไปสู่อดีตเหล่านั้นได้เธอต้องเอาชนะความยากลำบากหากทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณลุงชัยผู้ที่เลี้ยงดูและรักเธอ เอามือลูกสาวแท้ๆในช่วงเวลาที่เรียนมหาวิทยาลัยชมพู่ก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากทางด้านอารมณ์หลายครั้งเธอรู้สึกโดดเดี่ยวท่ามกลางเพื่อนฝูงพวกเขามีครอบครัวที่สมบูรณ์มีความสัมพันธ์ทางสังคมที่กว้างขวางแต่ชมพู่มีเพียงลุงชัยผู้ที่เธอรักและเป็นคนเดียวที่สามารถเข้าใจและแบ่งปันทุกสิ่งกับเธอได้ในช่วงเวลาเหล่านั้นชมพู่ทำได้เพียงนั่งร้องไห้คนเดียวบอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็งต้องสู้ต่อไปเพื่อลุงชัยเพื่อความมอเสียสละที่แกมอบให้เธอเมื่อชมพู่เข้าสู่ปีที่สามของมหาวิทยาลัยเธอตัดสินใจที่จะทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตเธอไม่เพียงแอต่อตั้งใจเรียนเท่านั้นแต่ยังเริ่มมองหาโอกาสในการพัฒนาอาชีพอีกด้วยชมพู่หางานพิเศษทำที่โรงงานหัตถกรรมตอนแรกงานนี้ไม่ง่ายแต่ชมพู่ก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและสร้างความประทับใจให้กับเจ้าของโรงงานเธอมีพรสวรรค์ด้านการออกแบบและได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าด้วยงานนี้ชมพู่เริ่มสามารถพึ่งพาตนเองทางการเงินได้และที่สำคัญกว่านั้น คือเธอสามารถช่วยเหลือลุงชายได้มากขึ้นเธอส่งเงินกลับไปให้แกเป็นประจำทุกเดือนช่วยให้แกมีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นโดยไม่ ต้องลำบากกับการหาปลาเธอยังดูแลสุขภาพของแกพาไปหาหมอซื้อยาและดูแล ให้แกได้รับประทานอาหารที่เหมาะสมชมพู่รู้สึกว่าเธอกำลังทำใบนอสิ่งที่เธอใฝ่ฝันมาตลอดแต่ชีวิตไม่เคยเป็นเส้นทางที่ราบเรียบวันหนึ่งลุงชัยเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกอย่างกระทันหันชมพู่รีบกลับไปทันทีหัวใจของเธอแทบสลายเมื่อเห็นลุงชัยนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงนี่เป็นเอเรื่องที่น่าตกใจอย่างมากสำหรับเธออย่างไรก็ตามชมพู่ไม่ยอมแพ้เธอตัดสินใจว่าจะดูแลลุงชัย จนถึงที่สุดไม่ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากใดๆเธอยื่นเรื่องขอพักการเรียนหนภาคการศึกษา ใช้เวลาทั้งหมดเพื่อดูแลและแกในช่วงเวลานั้นชมพู่ตระหนักว่าไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหนเธอก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป เพราะเธอมีครอบครัวและนั่นก็คือลุงชัยในช่วงเวลาที่ดูแลลุงชัยชัยมาผู้ไม่เพียงแต่ต้องต่อสู้กับงานเท่านั้นแต่ยังต้องเผชิญกับความกังวลเรื่องการเงินอีกด้วยอย่างไรก็ตามความรักที่ชมพู่มีต่อลุงชัยช่วยให้เธอเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดได้เธอเริ่มกลับไปทำงานหัตถกรรมและเริ่มมองหาโอกาสในการทำงานที่ใหญ่ขึ้นครั้งหนึ่ง โดยบังเอิญชมพู่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมโครงการใหญ่ของบริษัทส่งออกสินค้าหัตถกรรมด้วยผลงานที่ นะเธอเคยทำมาก่อนหน้านี้นี่เป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาดแต่ชมพู่ก็ยังคงให้ความสำคัญกับการดูแลลุงชัยเป็นอันดับแรกในช่วงเวลานี้ชมพู่ไม่เพียงแต่ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับอาชีพเท่านั้นแต่ยังตระหนักว่าความสำเร็จในอนาคตของเธอไม่ใช่การตอบแทนบุญคุณลุงชัยแต่เป็นการจดจำคุณค่าที่แกได้สอนเธอความอดทนความรักและความเสียสละอันไร้ขอบเขตหลังจากดูแลลุงชัยมาเป็นเวลานานในที่สุดวันที่ชมพู่กลัวที่สุดก็มาถึงลุงชัยพ่อบุญธรรมที่ชมพู่รักและเคารพเสมอมาก็ไม่สามารถผ่านพ้นอาการเส้นเลือดในสมองแตกไปใหญ่ด้อแม้จะพอยอยามอย่างเต็มที่แต่ลุงชัยด้วยวัยชราและสุขภาพที่อ่อนแอก็จากไปอย่างสงบในเช้าวันหนึ่งที่อากาศหนาวเย็นตอนนั้นชมพู่รู้สึกเหมือนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเธอทรุดตัวลงข้างเตียงของแกกุมมือแกไว้แน่นราวกลับจะรั้งลมหายใจสุดท้ายไว้แต่ก็ไม่อาจทำได้ได้การจากไปของลุงชัยเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างมากสำหรับชมพู่เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้าช่วงเวลาที่ยากลำบากงาน ที่เน็ตเอเหนือชั่วโมงแห่งความกังวลและความหวังดูเหมือนจะไม่สามารถร้างแก่ไว้ได้ชมพู่ร้องไห้แต่แล้วเธอก็บอกตัวเองว่าออย ห้ายอมแพ้เพราะสิ่งที่ลุงชัยต้องการมากที่สุดคือให้เธอเข้มแข็งเธอรู้ว่าแกเสียสละทั้งชีวิตเพอือ ให้เธอมีอนาคตที่สดและชมพู่ตัดสินใจว่าจะไม่ทำให้แกผิดหวังเธอต้องเดินต่อไปบนเส้นทางที่แกได้สอนไว้ไม่ใช่แค่เพื่อแกเท่านั้นแต่เพื่อตัวเธอเองด้วยในวันที่ลุงชัยจากไปชมพู่ได้จัดพิธีศพที่เรียบง่ายแต่อบอุ่นทุกคนในหมู่บ้านไม่ว่าจะยากดีมีจนก็มาร่วมไว้อาลัยแกเพราะทุกคนรู้ว่าลุงชัยเป็นคนดีและมีเมตตาในช่วงเวลานั้นชมพู่เข้าใจว่าถึงแม้ชีวิตจะไม่ยุติธรรมแต่ลุงชัยก็เป็นคนดีและได้ใช้ชีวิตอย่างนี้ความหมายและเธอ ฮอคือผลลัพธ์ของชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยความรักนั้นหลังจากลุงชัยจากไปชมพู่ตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตและทำงานที่เธอได้เริ่มต้นไว้เธอเข้าร่วมโครงการใหญ่ของบริษัทส่งออกสินค้าหัตถกรรมซึ่งเธอมีความก้าวหน้าอย่างมากด้วยพรสวรรค์และความภาคเพียรชมพู่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งและกลายเป็นหัวหน้าทีมออกแบบอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นงานที่เธอไม่เคยกล้าฝันถึงมาก่อนชมพู่ยังคงเรียนรู้และฝึกฝนทักษะอย่างต่อเนื่องพยายามพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งเธอเข้าใจว่าหนทางเดียวที่จะประสบความสำเร็จคือการทำงานหนักและทุ่มเทอย่างเต็มที่แม้ ห่อจะมีช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะเหนื่อยล้าและพ่ายแพ้แต่ชมพู่ก็ไม่เคยลืมคำสอนของ ลุงชัยที่ว่าลูกต้องใช้ชีวิตด้วยใจที่เปิดกว้างทำงานด้วยความเชื่อและอย่าลืมรากเหง้าของตัวเองชื่อของชมพู่ค่อยๆเป็นที่รู้จักมากขึ้นโครงการที่เธอเข้าร่วมประสบความสำเร็จอย่างงดงามและบริษัทที่เธอทำงานก็เริ่มมอบหักในงานที่ใหญ่ขึ้นโครงการระดับนานาชาติให้กับเธอชมพู่ได้รับเชิญให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของบริษัทออกแบบพันธกรรมที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศซึ่งเป็นโอกาสที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนความสำเร็จมาถึงชมพู่ไม่เพียงเพราะพรสวรรค์เท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะเธอไม่ยอมแพ้แม้ว่าในอดีต จะต้องเผชิญกับความ มายากลำบากมากมายด้วยรายได้ที่มั่นคงและงานที่ก้าวหน้าชมพู่สามารถซื้อบ้านหลังใหญ่และสะดวกสบายซึ่งเธอสามารถใช้ชีวิตต่อได้อย่างสะดวกสบายแต่ชมพู่ไม่เคยลืมช่วงเวลาที่ยากลำบากปีที่ลุงชัยทุ่มเททุกอย่างเพื่อเธอเธอต้องการสร้างชีวิตที่ดีไม่เพียงแต่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่ยังเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เคยช่วยเหลือเธออีกด้วยไม่หนอหาหลังจากประสบความสำเร็จในอาชีพชมพู่ตัดสินใจก่อตั้งมูลนิธิการกุศล ชื่อมูลนิธิชัยเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าและครอบครัวที่ยากไร้นี่เป็นวิธีที่ชมพู่ต้องการแสดงความกตัญญูต่อลุงชัยผู้ที่ อุปการะเลี้ยงดูเธอตั้งแต่เธอยังเป็นทารกที่ไม่มีที่พึ่งมูลนิธิชัยถือกำเนิดขึ้น โดยมีพันธกิจในการช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสโดยเฉพาะเด็กที่ถูกทอดทิ้งเหมือนเธอ ในอดีตชมพู่ใช้เงินที่เก็บสะสมจากอาชีพการงานมาก่อตั้งมูลนิธิสร้างโรงเรียนบ้านพักเด็ก และสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้ามูลนิธิการกุศลนี้ไม่เพียงแต่ให้ความช่วยเหลือทางการเงินเท่านั้นแต่ยังจัดให้มีโครงการการศึกษาการฝึกอบรมอาชีพสำหรับเด็กๆช่วยให้พวกเขามีโอกาสเรียนรู้และพัฒนาเหมือนที่ชมพู่เคยได้รับโอกาสชมพู่ไม่ได้หยุดอยู่แค่การบริจาคเงินเท่านั้นแต่เธอยังมีส่วนร่วมโดยตรงในกิจกรรมของมูลนิธิไปเยี่ยมเยียนบ้านเด็กกำพร้าพบปะเด็กๆและให้กำลังใจพวกเขาให้ก้าวไปข้างหน้าในชีวิตเธออยากให้เด็กๆเข้าใจว่าไม่ว่าสด หารการจะยากลำบากเพียงใดด้วยความรักความพยายามและความอดทนพวกเขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้เหมือนกับที่ลุงชัยได้เปลี่ยนชีวิตของเธอมูลนิธิชัยไคออยออยกลายเป็นองค์กรการกุศลที่มีชื่อเสียงในชุมชนเป็นที่รู้จัก และเป็นที่รักของหลายๆคนชมพู่ได้ทำในสิ่งที่เธอปรารถนามาตลอดนั่นคือไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จทางการเงินเท่านั้นแต่แต่ยังทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมเพื่อมอบความหวังและโอกาส ให้กับเด็กๆที่เหมือนกับเธอในอดีตหลายปีผ่านไปชมพู่ไม่เพียงแต่ประสบความความสำเร็จในอาชีพการงานเท่านั้นแต่ยังมีครอบครัวที่ มีความสุขอีกด้วยเธอแต่งงานกับชายหนุ่มที่มีอุดมการณ์ในวงการนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ในด้านการท่องเที่ยวผู้ที่คอยอยู่เคียงข้างเธอทั้งในเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวพวกเขามีลูกชายที่น่ารักและชมพู่ก็สอนลูกชายเสมอถึงคุณค่าที่ลุงชัยได้สอนเธอนั่นคือความรักความเคารพและการดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นชมพู่ไม่เคยลืมวันที่ยากลำบากเมื่อเธออาศัยอยู่กับลุงชัยในกระท่อมหลังเล็กๆเธอคอยย้ำเตือนลูกชายถึงสิ่งดีๆที่ลุงชัย ทำให้เธอเพื่อให้ลูกชายได้เรียนรู้และดำเนินชีวิตให้ดีขึ้นเธอเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไปแต่ถ้า หามีความภาคเพียรความรักและจิตใจที่ดีสักวันหนึ่งคนเราก็จะเก็บเกี่ยวผลสำเร็จได้ชมพู่ได้ใช้ชีวิตอย่างเติมเต็ม ด้วยอาชีพการงานที่มั่นคงและครอบครัวที่มีความสุขแต่ถึงแม้จะประสบความสำเร็จมากมายเธอก็ยังคงระลึกถึงลุงชัยพ่อบุญธรรมที่เธอรักเสมอมาชมพู่รู้ว่าถ้าไม่มีแก่เธอก็คงไม่มีวันนี้เธอมายืนอยู่หน้าหลุมศพของลุงชัยจุดธูปอย่างเงียบๆและก้มลงกราบด้วยความเคารพเธอพึมพำในใจขอบคุณคุณตาสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถึงแม้คุณตาจะไม่ได้อยู่กับหนูแล้วแต่ความรักและบทเรียนที่คุณตาสอนหนูจะอยู่กับหนูตลอดไปเรื่องรัก วาวอของชมพู่และลุงชัยคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจเกี่ยวกับความรักรักความเสียสละ และความพยายามในการก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตจากเด็กที่ถูกทอดทิ้งชมพู่ได้กลายเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กกำพร้าคนอื่นๆ ได้เธอได้พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใดความรักและความเข้มแข็งจะช่วยให้เราเอาชนะทุกสิ่งได้และคนที่เรารักจะอยู่เคียงข้างเราเสมอไปตลอดชีวิต ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ซาบซึ้ง และมีความหมายอย่าลืมกดไลค์แสดงความขอดิเหตุ และและแบ่งปันความคิดของ คุณเกี่ยวกับการเดินทางที่เต็มไปด้วยความพยายามของชมพู่และลุงชัย โดยเฉพาะอย่าง ยิ่งถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวนี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ได้อย่าลังเลที่จะแชร์วิดีโอเพื่อเผยแพร่ข้อความแห่งความรักความเสียสละ และความพยายามในการเอาชนะอุปสรรคขอบคุณที่ติดตาม และให้การสนับสนุนเรื่องราวของชมพู่และลุงชัย ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวความรักระหว่างพ่อลูกบุญธรรม ที่น่าประทับใจเท่านั้นแต่ยังเป็นบทเรียนอันลึกซึ้งเกี่ยวกับคุณค่าของชีวิตอันสูงส่งจากเรื่องราวนี้เราสามารถเรียนรู้บทเรียนอันมีค่าดังต่อไปนี้ความ รักที่ไม่มีเงื่อนไขความรักที่ลุงชัยมีต่อชมพู่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังแห่งความเมตตาแม้ จะไม่ได้เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดแต่แกก็ยังรักดูแลและเสียสละทุกอย่างเพื่อเด็กหญิงตัวน้อยความพยายามและความอดทนชีวิตของทั้งสองตัวละครเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ความพยายามและความอดทนช่วยให้พวกเขาเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดและก้าวไปข้างหน้าในชีวิตความกตัญญูและการตอบแทนชมพู่จดจำพระคุณของลุงชัยเสมอ และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะตอบแทนแก่ความกตัญญูและการตอบแทนเป็นคุณสมบัติอันสูงส่งช่วยให้คนเรามี ชีวิตที่มีความรับผิดชอบและมีคุณธรรมมากขึ้นคุณค่าของการให้ลุงชัยได้มอบความรัก และการดูแลเอาใจใส่ชมพู่ได้มอบความกตัญญูและความเมตตาทั้งสองได้รับคุณค่าทางจิตใจอันล้ำค่านั่นคือความสุขและความสงบในจิตใจการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและความหมายเรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังค้นหาความหมายของชีวิตแม้สถานการณ์จะยากลำบากแต่เราก็สามารถสร้างคุณค่าที่ดีงามให้กับตนเองและสังคมได้อย่ายอมแพ้ต่อความฝันไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากเพียงใดจงรักษาความฝันและความเชื่อมั่นในอนาคตไว้เสมอบทเรียนเหล่านี้ไม่ได้ มีความหมายเฉพาะกับชมพู่และลุงชัยเท่านั้นแต่ยังมีคุณค่าสำหรับพวกเราทุกคนขอให้เรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น